วันนี้เรามาทำบายศรีปากชามโบราณนะคะ อยู่ในชามนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เราเตรียมกรวยนะคะ พี่ปานเตรียมกรวยมาเรียบร้อยแล้ว กรวยปากชามนี่ยาว 11 นิ้วพอดีนะคะ 11 นิ้ว ชามนะคะ ชาม โบราณ ชามแบบนี้นะ ลูก5นะคะ 6 ตัว ลูก9นะคะ 6 ตัว 6 ช่อนะคะ 6 ช่อ ดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรือง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ระวังกรวยไว้ในชามเลยนะคะ เรามาเริ่มช่อแม่เลยนะคะ ช่อแม่วางเป็น3ทิศนะคะ กะให้เท่ากัน วาง3ทิศนะคะ ให้เท่ากัน เราวางเสร็จเราเข็มหมุดกลัดเลยนะคะ ให้ติดกรวย แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดกลัดแต่ละตัวให้ติดกรวยข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วเราวางลูกนะคะ 3ทิศเหมือนกัน ช่อลูกช่อแม่เราตัดให้เท่ากันมาเรียบร้อยตั้งแต่ก่อนเราแช่น้ำแล้วนะ คลิปที่แล้วที่พี่ปานทำตัวนะคะ เราวางเสร็จเรียบร้อย ดอกแรกเลยดาวเรืองเราเสียบยอดกันเลยนะคะ แล้วมาเสียบที่ช่องอย่างละดอกก่อนนะคะ ถ้าดอกไม้เราเยอะเราเสียบ3ชั้นขึ้นมาได้นะคะ แต่สมัยโบราณจะโชว์ใบตองนะคะ จะโชว์ตัวแม่ใบสีนะคะ เขาจะใส่ดอกไม้แค่ดอกเดียว จะเป็นดาวเรืองหรือดอกบัวก็ได้นะคะสองอย่างนี้สำคัญมากสำหรับการทำบายศรีนะคะ ดาวเรืองกับบัวจะขาดไม่ได้เลย ดอกบัวก็สัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้า ดาวเรืองก็สัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองนะคะ พานแรกเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปพานที่สอง เราวางแม่เป็น3ทิศเลยนะคะ แล้วเรากัดให้อยู่แนบกลวย เสร็จแล้วเราเสียบดาวเรืองที่ยอดก่อนนะคะ เสียบดาวเรืองสับหว่างเหมือนกันนะคะ เพราะวันนี้เรามีดาวเรืองนะคะ ถ้าเป็นดอกบัว ก็ดอกบัวนะ ดอกบัวผสมดาวเรืองได้ หรือดอกบัวอย่างเดียวก็ได้ วันนี้เรามีดาวเรืองก็จะมีดาวเรืองอย่างเดียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อีกพานหนึ่ง เราก็ทำเสร็จมาแล้วนะคะ ทั้งสองพานนี้นะคะ แล้วพอเราตั้งคู่กันแล้วความสูงจะต้องเท่ากันนะคะ เราวัดดูด้วยนะคะ อยู่ในพานนะ นี่คือบายศรีปากชามแบบโบราณเลย อยู่ใน ชามนะคะถึงเขาถึงได้ขึ้นชื่อว่าบายศรีปากชาม โบราณจะโชว์ใบตองนะคะ มีทั้งลูกทั้งแม่พร้อม แต่สมัยใหม่จะทำดอกไม้ ส่วนมากจะทำใบดอกไม้เป็นลูกเยอะนะคะ ค่ะโบราณจะมีทั้งลูกทั้งแม่ แล้วดอกไม้จะไม่เยอะเท่าไหร่จะโชว์ใบตองนะคะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บายศรีปากชามโบราณขอบคุณนะคะ พี่ปานจะมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ ออกมาทุกทุกวันนะคะ กดติดตามให้ปานไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ